ครับท่านผู้ชมครับผมชัยพิรมอาจารย์นนท์กุลครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านหุบพริกอยู่ที่อำเภอด่านทับตะโกจังหวัด
อ่า ตำบลตำบล
ตำบลด่านทับตะโก
อำเภอจอมบึง
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ครับ
อยู่กับพี่เสรีของผมนี่เองครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่วิทย์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้นี่ครับด้านหลังอาจจะเห็นสัญลักษณ์เล็กๆนั่นก็คือไม่เล็กนะครับนั่นคือถุงสารแทนคุณบัวหันษาลึกเข้าไปข้างในเป็นแปลงมันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นผมเคยนำเสนอเรื่องการเตรียมแปลง พื้นที่แห่งนี้ครับผมมาถ่ายภาพตั้งแต่ยังไม่มีต้นมันจบจนตอนนี้มันกี่เดือนแล้วครับพี่เสรีครับ
สี่สี่เดือนแล้วครับสี่เดือนได้
สี่เดือนแล้วสภาพเป็นยังไงครับเมื่อก่อนนี้
ครับ โอ้เมื่อก่อนนี้ รู้สึกว่าพอขึ้นมาขนาดสองสามเดือนนี่ใบจะร่วงครับจะทิ้งใบ
ใบรุโอ้ทิ้งใบแล้วนะครับ
จะทิ้งใบอ่า
แต่ตอนนี้สี่เดือนต้นท่วมหัวขนาดนี้
ตอนนี้ ครับต้นท่วมหัว
โอ้โหนี่ผมว่ามันสูงกว่าพี่เสรีเนี่ย
มัน สูงกว่าครับ
สูงกว่าแล้วนะครับพี่เสรีสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกท่านครับและตอนที่มันเริ่มมีปัญหานี่ตอนอายุมันได้เท่าไหร่ครับ
อ่าเริ่มมีปัญหาคือคือยังไงฮะ
ครับหมายถึงว่า
มีแมลง
สภาพต้นมันเริ่มมีแมลงมากวนไปเริ่มเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยตอนอายุได้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ เมื่อสักสามเดือนนะครับ สักสามเดือนมันจะมีไอ้ลายแดงลงครับ
อ๋อครับ อ๋อ
ใบมันจะเหลืองแล้วใบจะร่วง
โอ้โหแต่จากนี้ไปนี่
นะฮะ ครับ
สวยงาม
ครับสวยงาม
เห็นภาพนี้แล้วชื่นใจไหมครับ
ครับโอ้ดีมากเลยครับดีดี
ฮ่าฮ่าอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ลองบอกพี่น้องเกษตรกรเราหน่อยครับว่าวันนี้สิ่งที่เราเจอเราเจอสิ่งที่เราทำแล้วมันดีอย่างนี้จะบอกอะไรกับพี่น้องเราครับ
นะฮะครับ อ่า ครับพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายที่ยังไม่เคยใช้สารยิ่งยงเนี่ยนะสารแทนคุณ ยิ่งยงยอดบัวงามนี่แหละครับ ผมใช้มาแล้วครับผมปุ๋ยทุกอย่างไอ้เร่งหัวระเบิดหัวตาอะไรต่ออะไร ก็อย่าไปเอ่ยชื่อเขาแต่ผมใช้มาหมดแล้ว
นี่ สุดยอด
ก็คือ
ครับ
มามาอยู่มาตายอยู่ที่ปุ๋ยยิ่งยงนี่แหละครับ
นี่
ยิ่งยงยอดบัวงามของเรานี่แหละ
นะยืนยัน
นะฮะยืนยันได้เลยครับ
ใช้ได้ตัวเอง
อ่าใช้ด้วยตัวเองตอนนี้ใช้
ไม่ได้เป็นหน้าม้าไม่ได้มาพูดเอาใจคุณยิ่งยง
อ่าครับผมใช้มาเพราะผลลัพธ์มันตอบแทนดีมากเลยครับ
ตอนนั้นที่ใช้ให้คนเห็นภาพอีกนิดนึงก็คือเรื่องอะไรครับที่เห็นชัดๆเลย
อ่า อ่าใช้เผือกครับ
เผือกนี่หลายท่านคงจำได้ที่เรานำเสนอไปนะครับโอ้โหนี่เลยอ่ะ
อ่าใช้เผือกหลายคนอ่าครับครับ อ่า
พี่วิครับ เห็นพี่เสรีตั้งใจทำงี้แล้วมีอะไรอยากบอกกับพี่น้องเราบ้างครับ
ก็อยากจะบอกให้ทุกคนน่ะค่ะได้ เอ่อ คือได้เชื่อข้อมูลที่เราให้ไว้อะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แต่ว่าให้ทดลองทำด้วยตัวเอง อย่างน้อย ๆ นะสัก หนึ่ง กระสอบเนี่ย ก็จะสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่า เอ่อ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากมายถึงขนาดนี้อะค่ะ
โอ้โห
อืม
ถ้าเขาสนใจเขาจะติดต่อพี่วิได้ยังไงครับ
อ๋อ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เอ่อ แปดหนึ่ง หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสองเก้า ค่ะ
ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสองเก้า
หกหนึ่งสองเก้า นะครับถ้าใครสนใจอยากมาดูแปลงปลูกพี่เสรีหรืออยากมาได้วิชาเคล็ดลับไหมฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยติดต่อยังไงครับ
อ๋อได้เลยครับศูนย์แปดหกเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเก้าหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหกเก้า
ศูนย์แปดหก
หนึ่ง หนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเก้าหนึ่ง
ศูนย์ แปด เก้าหนึ่ง ครับติดต่อเข้ามาได้เลยเอาละครับขอบคุณนะครับกับการที่ให้ความสนใจในเรื่องของการใช้สารอินทรีย์เราจะละลดเลิกเคมีเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ
ครับอ่าติดต่อมาได้เลยครับโทรได้ ครับครับ ครับ